สำหรับคลิปในวันนี้ ก็มีผู้ถามบอกว่า อาจารย์ผมละตัวเราของเราไม่ได้ แต่ผมเจริญสติปัฏฐานได้เจโตวิมุตติวงเล็บเจโตวิมุตตินะ ตอนจะตายผมสามารถนิพพานได้ไหมครับ ต้องเข้าใจนะ ศีลเนี่ย หลักนะหลักก็คือศีลคือการสำรวมกายวาจาเนี่ยละกิเลสอย่างหยาบๆได้ อย่างเช่นเราเคยฆ่าสัตว์เราก็ไม่ฆ่าสัตว์เราเคยลักทรัพย์เราก็ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดปดไม่ดื่มสุราเมรัยอะไรเนี่ยศีลกำจัดกิเลสอย่างหยาบ หรือเราเจริญสติปัฏฐานเนี่ยเจริญจนเป็นปกติเรียกว่าสำรวมกาย สมมติว่าดูลมหายใจจนกระทั่งเข้าสู่ภาวะปกตินี่เรียกว่าศีล ศีลโดยสมมุติกับศีลที่ละเอียดโดยการปฏิบัติ จนกระทั่งเข้าถึงอธิศีล คือความเป็นปกติ เห็นลมเข้าออกจนเป็นปกติ สติปัฏฐานฐานกายฐานเวทนาฐานจิตฐานธรรม พอเข้าสู่สมาธิจากความเป็นปกติถ้าเราทำเรื่อยๆจนทรงตัวจนเข้าสู่สมาธิเนี่ยสมาธิเนี่ย ทำให้จิตใจเราสงบระงับขึ้น ก็เรียกสมถะ เสร็จแล้วต้องการความสงบระงับ ใหม่ๆเราก็กำหนดลมจนกระทั่งเป็นปกติจนกระทั่งได้อารมณ์แล้วจนกระทั่งสงบอารมณ์สงบเป็นสมาธิเป็นคณิกะสมาธิ เป็นเอกคตาจิตอยู่ในปัจจุบันอารมณ์นั้น สมาธิกำจัดกิเลสอย่างกลาง จิตใจของเราที่มีราคะโทสะโมหะหดหู่ฟุ้งซ่านนี่แหละ มันเริ่มทันปัจจุบันจนกระทั่งทรงอารมณ์จนกระทั่งเป็นสมาธิ แบ่งกันเป็นคณิกะสมาธิอุปจาระอัปปนาสมาธิตามลำดับ ส่วนปัญญานั้นน่ะ กำจัดกิเลสอย่างละเอียด อะไรคือสมาธิอะไรคือปัญญาอะไรคือศีลศีลแปลว่าปกติ ถ้าเป็นศีลโดยสมมุติอย่างปฏิบัติกันง่ายๆก็คือให้เห็นภายนอกอย่างชัดเจนก็คือ เราสมาทานศีล5ศีล8ศีล10ศีล227เนี่ยเราก็ปฏิบัติอยู่ในนั้นศีลกำจัดกิเลสอย่างหยาบ คราวนี้เราไม่ต้องเป็นภาวะกังวลเพราะเรามีข้อกำหนดโดยสมมุตินี่ชัดเจนเราไม่ทำออกนอกศีลเนี่ยเราก็เลยเจริญสมาธิได้ง่าย แต่ถ้าเราไม่เอาไอ้พวกศีลสมมุตินี่เป็นอารมณ์แล้วเนี่ย เราจะต้องตั้งศีลให้อยู่กับลมหายใจคือรักษาจิตดวงเดียวเรารักษามีสติอยู่กับลมจิตก็อยู่กับลมจนกระทั่ง ทำให้มันได้ ให้ต่อเนื่องให้ชัดเจน จนกระทั่งเป็นความตั้งมั่นอยู่ในสติปัฏฐานทั้งสี่ ให้ฐานกายเวทนาจิตธรรมเนี่ย ตอนนี้เราเจริญสมาธิ พอจิตใจเราเป็นคณิกะสมาธิทรงอารมณ์ต่อเนื่องมากเข้ามากเข้าเป็นปัจจุบันอารมณ์มันก็ก้าวหน้าขึ้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งรู้จนกระทั่งรู้ชัด พอรู้ชัดแล้วมันตั้งมั่นแล้วมันก็หลุดพ้น ลักษณะนั้นถ้าเราดูเฉพาะจิตอย่างเดียวเนี่ยดูสมมติว่าดูใจเต้น ดูอย่างเดียวจนกระทั่งใหม่ๆก็แรงๆตุ๊บตุ๊บตุ๊บแล้วจนกระทั่งคล้ายๆเบาลงเบาลงแล้วก็เอาสติของเรายังตามอยู่อย่างนั้นน่ะ จนกระทั่งมันเห็นชัดเจนโผล่ขึ้นมาแล้วก็กลายเป็น สภาพที่เกิดสม่ำเสมอขึ้นมา จากลมหยาบเข้าสู่ลมละเอียด เป็นคณิกะสมาธิ ถ้าเราดูไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันดับภายในอันนี้เป็นเขาเรียกว่าวิคัมพนวิมุตติ ลักษณะนั้นเป็นการกดทับ มันเจโตวิมุตติเจโตสมาธิ อย่างเช่นดูที่กลางทรวงอกหรือดูที่เหนือสะดือ2 นิ้วดูแวบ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 จนกระทั่งละเอียดละเอียดละเอียดจนกระทั่งแล้วก็ดับ แล้วก็ ชัดเจนต่อเนื่องขึ้นมาเป็นความรู้สึกชัดเจนขึ้นมาโผล่ขึ้นมาอีก นะเป็นการดับหยาบไปหาละเอียด การดับอย่างนี้เป็นการดับดกเจโตสมาธิ แต่ถ้าเป็นวิปัสสนาแล้วเราดูใจเต้นเนี่ยตุ๊บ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 เนี่ยเป็นทางนำลักษณะนั้นใช้คณิกะสมาธิที่ผสมกับตัว ที่จะทำลายความยินดียินร้าย จนกระทั่งแน่นหน้าอกจนกระทั่งเครียดศีรษะแล้วจนกระทั่งโปร่งทุกทวาร นี่เป็นวิปัสสนา ละอุปทานในนามได้แล้วก็ละอุปทานในรูปได้ ลักษณะนั้นแจ้งทุกทวารแจ้งในทวารตาทวารหูทวารปากจมูกทวารลิ้นทวารกายทั่วกายความรู้สึกเกิดขึ้นทั่วกายทวารใจ เมื่อใจเต้นครั้งหนึ่งก็สัมผัสไปถึง นะกลางหน้าผากหรือถ้าเป็นสุขัยปัตโกก็เต้นซ้ายทีขวาทีเนี่ย แยกซ้ายแยกขวาพอเต้นซ้ายก็ออกหัวคิ้วซ้ายใจเต้นทางด้านขวาก็ออกหัวคิ้วขวามัน พวกนี้ แล้วเราดูไปเรื่อยๆดูผ่อนวางเราก็จะเห็น ระลึกไปที่หูก็มีที่หูระลึกไปที่ตาก็มีที่ตาระลึกทั่วกายส่วนไหนก็มีส่วนนั้นอันนี้เรียกว่าเราเรียกว่าเราโปร่งเป็นวิปัสสนา วิปัสสนานี่กำจัดกิเลสละเอียดได้ แต่สมถะนี่เราดูเว็บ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 จนกระทั่งมันดับ แต่ตัวยังเป็นอัตตาอยู่ยังเป็นตัวกูของกูอยู่อันนี้ละไม่ได้ ตอนจะตายเนี่ยจะสามารถนิพพานได้ไหม ถ้าดับแค่นี้นิพพานยังไม่ได้มันเป็นแค่ดับแบบสมาธิ เป็นเจโตสมาธิแต่ถ้าเราถึงจะหนักไปทางเจโตสมาธิ เรายกจิตขึ้นมาสู่พระไตรลักษณ์จากจิตที่ว่ามันแจ่มใสเห็นตัวผู้รู้ยกขึ้นมาเห็นสภาวะแล้วก็ดูสภาวะจนชัดเจนแล้วก็เห็นแน่นเครียดแล้วก็โปร่งไปได้นี่เป็นวิปัสสนา เขาจะเอาวิปัสสนานำหน้าดูใจเต้นพอกำหนดความรู้สึกที่ลงกระทบปลายจมูกหรือยกมือกำหนดความรู้สึกในมือนะจนกระทั่งกระเต้นในทรวงอกแล้วเราดูเรื่อยๆผ่อนๆไปเรื่อยๆจนกระทั่ง นะ ประคองอารมณ์ไปเรื่อยๆจนกระทั่งเห็นแน่นอกเครียดศีรษะโปร่งแล้วเราค่อยๆเป็นค่อยๆไปนั่นเราเอาและเราก็ดูอย่างเงี้ยดูแบบผิวๆดูแบบ ปล่อยๆอย่าดูแบบเพ่ง อย่างนี้เอาวิปัสสนานำหน้าแล้วก็ทำให้เป็นอารมณ์ เห็นความเกิดดับรูปนามเป็นปัจจุบันอารมณ์ ใจเต้นทางซ้ายทีก็แวบออกหัวคิ้วซ้ายใจเต้นทางขวาก็ออกหัวคิ้วขวา เกิดความรู้สึกตัวทั่วพร้อมเนืองๆไปเรื่อยๆอย่างนี้วิปัสสนานำหน้าแล้วก็ค่อยๆฝึกทรงอารมณ์จนกระทั่งสมาธิมากเข้ามากเข้า นะ ถ้าเราทำไปเรื่อยๆอย่างนี้เนี่ย มันประหารทั้งหยาบทั้งกลางทั้งละเอียดปุ๊บเนี่ยมรรครวมตัวประหารเป็นสมุจเฉทประหาร แต่วิปัสสนาล้วนๆเนี่ยมันเป็นตทังคประหาร สมถะล้วนๆมันเป็น วิคัมพนะประหารประหารด้วยการกดทับตทังคประหารประหารด้วยการที่เรียกว่าทีละนิดทีละหน่อย ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เห็นรูปนามเกิดดับค่อยๆเป็นค่อยๆไปวิปัสสนาล้วน แต่ถ้าเป็นสมถะ นักธรรมะทางสมถะเนี่ยเรา ดูจิตจนกระทั่ง ดับหยาบไปหาละเอียดเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นเจโตสมาธิ ลักษณะนี้ดับกิเลสยังขนาดกลางยังเป็นอัตตาถ้าจัดอยู่ก็อยู่ในขั้นปุถุชนทั้งนั้นไม่ว่า จะเป็นสมถะวิปัสสนาที่ยังไม่ถึงโคตรภูแล้วจัดอยู่เป็น นะโลกียบุคคลอันนี้ยังคล้ายๆยังถอยหน้าถอยหลังได้ ถ้าเราเจริญไอ้พวกนี้นะศีลสมาธิปัญญาความเป็นปกติดูใจเต้นให้เป็นปกติแล้วก็จนกระทั่งมันชัดเจนแล้วก็ต่อเนื่อง จนจิตใจของเราเนี่ยอยู่ในองค์สมาธิอยู่ในความรู้สึกเนี่ยที่ชัดเจนเนี่ย เวลามรรครวมตัวประหาร อย่างแรงๆทีนึง เขาเรียกมรรคสมังคี นะเป็นสมุจเฉทประหารมันก็จะเข้าสู่ เรียกว่าตายก่อนตายก็เรียกว่าเข้าสู่โสดาบันอันนี้ถึงจะรู้จักนิพพาน ความจริงนิพพานเนี่ยที่เขาเปรียบเทียบแล้วพอขึ้นไปถึง นะวิปัสสนาแล้วก็ดูไปเรื่อยๆจนกระทั่งเข้าสู่โคตรภูญาณมันจะมองเห็นนิพพานแต่ว่ายังไม่ได้ถึงนิพพาน ต่อเมื่อมรรครวมตัวประหารเข้าสู่เป็นพระโสดาบันแล้วถึงจะรู้จักนิพพาน เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยเราถึงเราได้เจโตสมาธิสติปัฏฐานได้เจโตสมาธิเจโตวิมุตติ ยังละตัวกูของกูไม่ได้แต่ก่อนตายถ้าทำใจเอาไว้ นะแล้วก็รู้จักการเจริญวิปัสสนาดูใจเต้นแน่นเครียดโล่งให้ได้ ไอ้ตรงนี้ให้โปร่งทุกทวารให้ได้เนี่ยก่อนตายเนี่ยมีสิทธิ์ นะจะเข้าสู่ดินแดนนิพพานได้ อาจจะเป็นโสดาสกิทาคานาคาอรหันต์เลยก็ได้ ก็ขึ้นอยู่กับอินทรีย์บารมีที่เราสร้างสมอบรมค่อยๆอบรมไปเรื่อยๆแต่อย่างน้อยขอแนะนำถ้าเราเจริญสติปัฏฐานยังละตัวกูของกูไม่ได้แล้วก็แต่ได้เจโตวิมุตติเนี่ย ขอให้เราเจริญให้รู้จักวิปัสสนาด้วยใจเต้นแน่นเครียดโล่งแล้วก็เสร็จแล้วเราก็ทำไปเรื่อยๆถึงเรายังไม่ถึงเราก็ปรารถนาให้มันถึงก็ได้แล้วเราก็ทำไปเรื่อยๆมันอาจจะถึงก่อนตายหรือถึงขณะตาย นะก็แล้วแต่ นะก็มีสิทธิ์จะเข้านิพพานได้เหมือนกันแต่เป็นนิพพานที่ว่าขึ้นอยู่กับว่าอินทรีย์เราแก่กล้าเป็นพระโสดาสกิทาคานาคาอรหันต์ถ้าพระอรหันต์ก็ไม่ต้องมาเกิดอีกไม่ต้องยึดอุปทานขันธ์ห้า นะแต่ถ้าเป็นโสดาบันเนี่ยมันเป็นสักกายทิฏฐิละเป็นเห็นสักแต่ว่ากาย เพราะนั้นถ้าเรายังละไม่ได้เนี่ย ก็เราเห็นว่าเป็นกายกูอยู่เงี้ย เป็นตัวกูของกูยังว่าตัวเราของเราไม่ได้ตัวกูของกูเรายังละไม่ได้ ไม่ได้ก็เป็นเจโตวิมุตติอย่างนี้ยังเป็นปุถุชน แต่ถ้าสมมุติว่าเราดูใจเต้นแน่นเครียดโล่งจนกระทั่งโปร่งทุกทวารแล้วไอ้เจโตวิมุตติแล้วเราสูงๆแล้วเนี่ย มันนำหน้าไปเนี่ยเราก็สามารถที่จะละในระหว่าง ขณะที่กำลังจะตายก็ได้ นะ อาจจะเข้าสู่นิพพานได้เป็นโสดาสกิทาคานาคาอรหันต์ไอ้ตอนที่จะตายก็เป็นไปได้เหมือนกัน นะเพราะว่าถ้าดูตามหลักแล้วเนี่ยเจโตวิมุตติก็คือดับโดยการอาศัยอำนาจจิตแต่ถ้าเป็นปัญญาวิมุตติ วิปัสสนาต้องใช้วิปัสสนานี่ถึงจะนะ ละกิเลสอย่างเด็ดขาดได้ ลักษณะนั้นศีลกำจัดอย่างหยาบสมาธิกำจัดกิเลสอย่างกลาง วิปัสสนากำจัดกิเลสละเอียดวิแปลว่าแจ้งปัดแปลว่าเห็นวิปัสสนาแปลว่าเห็นแจ้งเห็นแจ้งอะไรแจ้งในทวารตาหูจมูกลิ้นกายใจโปร่ง อาการเครียดตื้อหรือตัวกูของกูเนี่ยมันจะถูกขจัดหายไปหมด ถ้าเป็นวิปัสสนาเนี่ยมันจะค่อยๆขจัดไปเรื่อยๆทีละนิดทีละหน่อยเป็นสมถะเนี่ยจิตใจมันเหมือนจะหลุดพ้นเหมือนสำเร็จพระอรหันต์ แต่ไม่ใช่ ถ้ามีศีลสมาธิปัญญานี่คู่ควรกันมรรครวมตัวประหารเด็ดขาดแล้วมันจะรู้ได้ด้วยตัวเองไม่ต้องให้ใครมาสั่งสอน ไม่ต้องให้ใครมาพยากรณ์ จะเก่งแค่ไหนก็ไม่ใช่ถ้าไม่ใช่พระพุทธเจ้าแล้วเราไม่ต้องไปคิดอะไรมากมายแล้วก็ฟังเอาไว้ ตัวเราเองต้องรู้ตัวเราเองดีเราละกิเลสได้ขนาดไหน ถ้าจะให้ดีแล้วถ้าเป็นไปได้เราต้องรู้จักนิพพานก่อนตาย ก่อนตายเราทำให้ได้โสดาบันเนี่ยเราถึงจะรู้จักนิพพานเนี่ย นะแต่ถ้าเรายังไม่ได้ ยังไม่รู้จักนิพพาน เราทำวิปัสสนาให้มันแจ้งซะก่อนแล้วเราก็ปรารถนานิพพานเอาไว้แล้วเราก็ทำไปเรื่อยๆอาจจะได้ก่อนตายหรืออาจจะได้ขณะตายหรือ อะไรเนี่ยก็แล้วแต่